ผมชื่อธนสุทธิวัฒนคุณนะครับ รหัสสมาชิก หนึ่งหนึ่งเก้าสอง ครับ ตอนนี้ผมก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ เป็นโรงงานกล่องกระดาษลูกฟูกนะครับ ในเรื่องการลงทุนในหุ้นเนี่ย คือผม เล่นหุ้นมาได้ประมาณ สิบ ปีแล้ว มีทั้งได้และเสีย ก็ได้มาก็เสียไปตลอด ยังไม่สามารถรักษากำไรให้สม่ำเสมอได้ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต โดนหุ้นตัวเดียว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เราเชื่อกูรูไงครับ เราเชื่อว่าเฮ้ยเขาบอกว่าดี โอเค เราก็ซื้อตามหวดตามทีเดียวเลย มันมันเป็นข้อผิดพลาดของเอ่อวิธีการคิดตั้งแต่สมัยก่อน แล้วก็ได้มารู้จักกับ Super Trader ก็เลยสนใจว่าเออที่นี่ก็มีการเรียนการสอนเราก็เลยพอดีช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เลยลองเข้ามานั่งคุยดูว่าเออการเรียนการสอนเป็นยังไง เลยตัดสินใจเข้ามา เรียนกับทาง Super Trader เมื่อช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ของพี่นัทเนี่ย information ที่ได้รับมาจากทางโค้ชกัสเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียนมาก เพราะว่าถ้าเราไป track เรื่องของการเรียนในของเขาเนี่ยเขาจะไม่ใช่คนที่ดองไว้แล้วก็มาเรียนทีเดียว เขาจะแบบค่อยๆแบ่งเวลาทุกวันมาเรียน ดังนั้นกราฟพัฒนาการในการเรียนของเขาเนี่ยมันจะเป็นการโตแบบ linear เลย ที่แบบ เรียนทุกวันนี้เวลานี้ลักษณะของพฤติกรรมเขาเนี่ย แกะมาตั้งแต่ก้นบึ้งเลยก็คือเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในชีวิตก็คือเรียนในหลังเลิกงานแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน
เขาก็จะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลย ภาคทฤษฎีนะครับ ก็มีมีการทำข้อสอบ มีการทดสอบอ่านกราฟ ดูกราฟเบื้องต้น พอ ผ่านจากผ่านจากภาคทฤษฎีมาแล้วก็จะเข้าสู่ภาคปฏิบัติ ซึ่งจะมี พี ที คอยเป็นโค้ชคอยดูแลแนะนำการลงทุน ตอนตอนช่วงเริ่มต้นนะครับ เราก็จะใช้เวลาหลังเลิกงาน ก็มาฟังคลิปเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้น พวกทฤษฎีอะไรพวกนี้ แล้วก็เราก็ไล่ทำข้อสอบไปตอนกลางคืนนะครับ กลางวันเราก็ทำงานปกติไป
ช่วงที่เขาเข้ามาหาผมตอนแรกเขาก็บอกผมตามตรงเลยว่าพี่ยังไม่กล้าลงเงินเยอะนะพี่ขอลงแค่ สามแสนก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบสเกลเงิน สามแสน กับธุรกิจของเขา สามแสนนี่มันเล็กมากดังนั้นเขายังไม่เห็น ว่าตลาดหุ้นจะทำไงให้เขาได้กำไรหรือได้เงินที่เยอะขึ้น งั้น มันเป็นเรื่องของจิตใจที่การที่จะพาเขาให้ใจใหญ่ขึ้นให้กล้าที่จะ take position ให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยคือผมเนี่ยใช้เวลาอยู่กับเขาประมาณสัก สี่เดือนในการที่จะค่อยๆสร้างความมั่นใจให้กับเขา และวันนี้เนี่ย พอจาก สามแสน เนี่ยเขากล้าที่จะใส่เงินเพิ่มเป็น สามล้านละ ด้วยกลยุทธ์การเทรดเหมือนเดิมและภาพหลังจากนี้ผมต้องติดตามเขาอย่างใกล้ชิดต่อถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่เทรดได้ดีแล้วนะ แต่พอเรา take position ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย เราอาจจะมีความกังวลที่มากขึ้นดังนั้นผมก็จะบอกพี่เขาเสมอว่าเล่นด้วยค่าเฉลี่ย hit rate ที่เหมาะสมที่ผมแนะนำคืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามนะฮะ hit rate เขาก็จะประมาณ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ hit rate คือค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ มันชัดเจนแล้วก็ย้ำเตือนว่าพัฒนาการเขาเนี่ยมันเติบโตมันคือเรื่องของ เปอร์เซ็นต์ เอ็น เอ วี ที่โตขึ้น
หน้าเทรดที่ผมใช้อยู่ประจำก็คือ buy on dip ก็คือซื้อตอนย่อตัว หน้าเทรดนี้ก็ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยก็แทบจะไม่เสียเลยนะ ได้ได้แทบตลอด ถ้านับเฉพาะเดือนมกรานะครับ ก็ ก็ร้อยครับ
ต้องเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำเลยแล้วกัน สมาชิกทุกคนที่เข้ามาสมัครเนี่ยเราก็ต้องเรียนกันผ่าน sptr โปรแกรมกันก่อน เปรียบเสมือนเป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งแล้วกันนะ เราเรียนหลักสูตรขั้นพื้นฐานกันก่อน กราฟเทคนิคอลเลเวลหนึ่งเลเวลสอง ในส่วนของการก่อนที่จะจบเลเวลสองเนี่ยมันก็จะมีวิชาหนึ่งก็คือ Trade Setup Trade Setup ที่ดีคือ Trade Setup ที่ทำกำไรให้เราได้ถูกไหมฮะ ซึ่ง พี ที ทุกคนเนี่ยแต่ละคนก็จะมี Trade Setup ที่ใช้ต่างกัน แต่เหมือนกันตรงไหนรู้ไหมฮะทำกำไรได้เหมือนกัน ใช้เวลาอยู่ในโปรแกรมประมาณ สอง เดือนเอง ซึ่งถือว่าไวมากเนาะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเรียน หลังจากนั้นก็ออกมาเทรดกับ พี ที
โค้ชเจเคยพูดอยู่คำนึงว่า ตอนช่วงที่ตลาดไม่ดีเนี่ยเราอย่าหนีตลาดให้ศึกษาไว้ หรือถ้าเทรดก็ให้เทรดแต่น้อยๆ ติดตามพฤติกรรมเนี่ยครับเป็นสิ่งที่โอเคสำหรับผมมากๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าตลาดไม่ดีผมก็หนีเลย ไม่ไม่ดูไม่อะไรทั้งนั้น ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนักลงทุนนะครับที่เคยผิดพลาดมาที่เคยขาดทุนหนักๆมาเนี่ย เราจะต้อง ก้าวข้ามผ่านจุดนั้นไปให้ได้ ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด แล้วเราก็เอา ความผิดพลาดนั้นน่ะมาดูว่าเราผิดพลาดยังไงผิดพลาดตรงไหน ถ้าเราเหนื่อยเราก็หยุดพักไปก่อนแล้วกลับมาตั้งสติใหม่ เมื่อเราพร้อมเราก็กลับลุกกลับขึ้นมาสู้